พี เอ็ม สองจุดห้า ภัยร้ายใกล้ตัว ตอน พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อร่างกายอย่างไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีกลิ่น มีขนาดเล็กมาก สามารถผ่านเข้าไปในร่างกายได้ถึงถุงลมปอดเลยนะคะ บางส่วนสามารถเล็ดรอดผ่านผนังถุงลมปอด เข้าไปในเส้นเลือดฝอย ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด และกระจายตัวแทรกซึมไปทั่วร่างกายได้ค่ะ ซึ่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เล็ดรอดเข้าไปในร่างกายนั้น จะกระตุ้นให้เกิดสารอนุมูลอิสระ ลดระบบแอนตี้ออกซิแดนต์ รบกวนสมดุลต่างๆของร่างกาย และกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งสารอักเสบ ซึ่งมีอันตรายต่อเนื้อเยื่อในร่างกาย และส่งผลกระทบต่างๆตามมาดังนี้ค่ะ กระตุ้นให้คนที่มีโรคระบบทางเดินหายใจเรื้อรังเกิดอาการกำเริบ เช่น โรคจมูกอักเสบภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคถุงลมโป่งพอง กระตุ้นให้คนที่มีโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดเรื้อรังเกิดอาการกำเริบ โดยเฉพาะโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด การทำลายเซลล์และเนื้อเยื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้เซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจเกิดความเสียหาย นำไปสู่การอักเสบเรื้อรังค่ะ การกระตุ้นการอักเสบเรื้อรัง การตอบสนองต่อเนื้อเยื่อเสียหาย การอักเสบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากการสัมผัส พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่นำไปสู่โรคเรื้อรัง เช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจ และโรคมะเร็งค่ะ สำหรับผลระยะยาวนะคะ จะทำให้การทำงานของปอดถดถอย อาจเกิดโรคถุงลมโป่งพองได้ แม้ว่าคุณจะไม่สูบบุหรี่ก็ตาม และเพิ่มโอกาสทำให้เกิดมะเร็งปอดได้อีกด้วยค่ะ และนี่คือ พี เอ็ม สองจุดห้า ภัยร้ายใกล้ตัวในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ